เรียบร้อย ลองไปเรียกเดียกับครีมมาฟังดีกว่า
เราจะทำแบบนี้เพื่อให้การแข่งครั้งนี้ล้มเหลว
อืม อืม
และจะได้โยนความผิดไปให้เมดี้ เพื่อให้เซนกับเมดี้แตกคอกัน จากนั้นก็บีบให้เมดี้ออกจากวงไปตามคำสั่งของเขา
ตามคำสั่งของใคร เซน
เซน
ฉันถามไม่ได้ยินเหรอ พวกนายคิดจะทำเรื่องนี้ตามคำสั่งของใคร หูหนวกกันเหรอ หรือว่าจู่ๆก็เกิดเป็นใบ้ขึ้นมากระทันหัน ตอบฉันมาสิ เดีย
ก็ตามคำสั่งของพ่อนายไงเซน
ฮะ อะไรนะ พวกฉันทำตามคำสั่งของพ่อนาย เขารู้ความจริงเรื่องที่นายแอบเล่นดนตรีแล้ว แล้วเขาก็คงไปตามสืบจนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพวกเรา เพราะว่าเมื่อ2 วันก่อน เขามาที่บ้านของพวกฉัน แล้วก็ใช้เรื่องหนี้ทางร้านของครอบครัวพวกฉันมากดดัน แล้วก็บีบบังคับพวกฉันให้ทำเรื่องพวกนี้ เขาให้พวกนายทำอะไร ก็ทำให้ลูกชายฉันแพ้ในการแข่งขันนั้นซะ แล้วก็กำจัดเด็กผู้หญิงที่ชื่อเมโลดี้ออกไปให้ได้ ใช้จุดอ่อนของเธอมาทำลายเธอ ทำให้เธอไม่กล้าเล่นกีตาร์ แล้วก็ออกจากวงไป แล้วหลังจากนั้น พวกเธอก็ออกจากวงลูกชายฉันไปซะ ไม่งั้น เงินที่ครอบครัวพวกเธอยืมฉันไป รวมถึงกิจการของครอบครัวพวกเธอ คงจะอยู่ได้ไม่นาน ทำไมต้องเป็นแบบนี้เนี่ย
นั่นก็เพราะ
ทำไมฉันต้องทำแบบนี้น่ะหรอ ฉันก็แค่รักลูกฉันเท่านั้น การที่ลูกชายฉันยึดติดกับเด็กผู้หญิงคนนั้นมากเกินไป มันไม่ใช่เรื่องที่ดี เด็กคนนั้นจะทำลายอนาคตลูกฉัน ฮะ รักงั้นเหรอ ไร้สาระสิ้นดี แล้วพูดออกมาได้ยังไง ใครกันแน่ที่จะทำลายอนาคตใคร
นี่เซน คือฉันกับครินก็ไม่อยากทำเรื่องพวกนี้หรอกนะ แต่มันไม่มีทางเลือก ถ้าฉันไม่ทำ ครอบครัวพวกฉันก็แย่
ครอบครัวพวกนายติดหนี้เท่าไหร่ ฉันจะช่วยจ่ายให้เอง ช่วยไม่ได้หรอกเซน สำหรับหนี้ก้อนนี้ การจ่ายของพวกฉัน คือต้องทำตามคำสั่งของเขาเท่านั้น เฮ้ย และเพราะข้อตกลงนั้น ทำให้ในตอนนั้น ฉันต้องเลือกช่วยคลินกับเดียอย่างเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้จะต้องทำร้ายเมดี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากทำมากที่สุดก็ตาม แต่ฉันก็คิดว่าการเลือกช่วยคลีนกับเดียในตอนนั้น มันก็เป็นเรื่องที่สมควรมากกว่า สำหรับเรื่องของเมดี้ ฉันคิดว่าพอถึงเวลาอันเหมาะสม ฉันค่อยอธิบายเรื่องทุกอย่างกับเธอ ก็คงไม่สาย ทำให้ท้ายที่สุด ฉันก็เลยต้องทำตามแผนไป โดยการทำเหมือนโกรธและไม่แคร์เธอ จึงปล่อยให้เธอต้องออกจากวงไป และหลังจากที่เมดี้ออกจากวงไป ก็เหมือนพ่อจะยังไม่หยุด พ่อพยายามใช้เรื่องที่เกิดขึ้น จ้างคนให้โจมตีเมดี้ในโลกโซเชียลหนักขึ้น ทำให้ในตอนนั้น ฉันต้องไปจ้างมือกีตาร์เข้ามาแทน แล้วปล่อยข่าวออกไป เพื่อให้พ่อเลิกโฟกัสที่เมดี้ และเลิกคิดว่าฉันยึดติดอยู่ที่เมดี้ ซึ่งพ่อก็เลิก แล้วก็มาโฟกัสที่คนใหม่แทน จนสุดท้ายก็ใช้เงินเพื่อกำจัดเขาออกไป และต่อมาก็ถึงเวลาที่เดียกับครินจะต้องออกจากวงหลังจากที่ครบกำหนดที่ตกลงกับพ่อฉัน ทำให้ท้ายที่สุดวงฟีนิกซ์ก็ถูกยุบ และพอวงยุบ ฉันก็ต้องทำเหมือนไม่สนใจในดนตรี เพื่อให้พ่อเลิกยุ่ง แล้วก็โฟกัสไปที่ทุกคน โดยที่ฉันหันมาสนใจในการเรียนและการบริหารเหมือนพ่อ เพื่อให้เขาตายใจ แต่ในใจจริงๆ ฉันก็รอเวลาเพื่อจะตลบหลังพ่อ โดยการขึ้นแข่งในเวทีหน้าเพื่อเป็นการหยามหน้าพ่อ รวมทั้งให้พวกเราทุกคนมารวมตัวกันอีกครั้ง แต่เมื่อเวลามาถึง มันก็เหมือนจะผิดแผน เพราะเดียกับครินดันย้ายเมืองกัน ทำให้ในตอนนี้ไม่สะดวกที่จะกลับมาร่วมวง ทำให้ฉันต้องฟอร์มวงใหม่ขึ้นมาแทน ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
แต่จากที่ฉันฟัง ฉันว่าหมอนั่นยังมีทางเลือกอยู่นะ
หืม
ก็ถ้าหมอนั่นบอกเรื่องทุกอย่างกับเธอไปตั้งแต่ต้น แล้วก็แสดงละครตบตาพ่อของตัวเอง มันก็จบแล้ว อีกอย่าง เธอก็จะได้ไม่มีบาดแผลทางใจเกี่ยวกับเรื่องกีตาร์ด้วย ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ ก็คงจะดีนะ
อืม นั่นสิ แต่ว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้างั้นฉันก็คงจะไม่เจอนาย แล้วก็ได้ร่วมวงแล้วล่ะงั้นน่ะ แบบนั้นจะไม่เสียดายเหรอ
ไม่เลย
หืม เอ๊ะ ทำไมล่ะ
เพราะอย่างน้อย เธอก็คงจะไม่กลัวการเล่นกีตาร์อีกแล้ว และเธอก็คงจะมีความสุขเวลาที่ได้เล่นมัน เพราะงั้นฉันก็เลยไม่เสียดายสักนิด อ้อ แล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ฉันก็ยังคงเชื่อนะ ว่ายังไงเราก็จะต้องได้เจอกัน และเธอก็ต้องร่วมวงกับฉันอยู่ดี เพราะไม่ว่ายังไง ฉันก็จะทำให้เธอมาร่วมวงกับฉันให้ได้
หึ อืม งั้นก็น่าจะยากหน่อยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ฉันในตอนนั้นก็คงจะหยิ่งพอตัวเลยล่ะ
งั้นเหรอ แต่ฉันตื้อเก่งมากนะ เผื่อเธอไม่รู้
หืม <laughs>
อ๋อ แล้วนี่
หืม
หลังจากที่เธอรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ตอนนี้มันพอจะทำให้เธอหายกลัว แล้วก็มั่นใจในการเล่นกีตาร์ขึ้นไหม
อืม ก็มีความมั่นใจมาในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเรื่องที่ว่าหายกลัวไหม อันนี้ก็ไม่รู้สิ ถึงจะรู้ว่านั่นไม่ใช่ความผิดของฉันก็ตาม แต่ว่าเรื่องในตอนนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องฝังใจสำหรับฉันไปแล้ว ลึกๆมันก็ยังกลัว ก็ต้องใช้เวลากับมันน่ะ
โกรธเขาไหมที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้
ไม่หรอก ในสถานการณ์ตอนนั้น ทุกคนต่างก็ถูกบีบบังคับให้ต้องทำแบบนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะงั้นฉันไม่โทษหรือว่าโกรธพวกเขาหรอก
หืม ไม่โกรธเลยเหรอ
อืม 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 อ่ะ โกรธนิดนึงก็ได้ โทษฐานที่ไม่ยอมบอกกัน
ทำไมโกรธแค่นิดนึงล่ะ จะใจดีเกินไปแล้วนะ
อาจจะเพราะเขาทำให้ฉันได้เจอนายมั้ง อืม อาจจะเพราะว่าฉันใจดีเกินไปละมั้ง
นี่เอาคำฉันมารีรันใหม่แบบเนี้ย เขาไม่เรียกว่าคือคำตอบแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้สิ <laughs> นี่แคมป์ นายว่าเธอจะยอมมาร่วมวงไหม
ก็อาจจะนะ มันไม่มีวงอยู่แล้วนะ ไปกันเถอะ อืม อ้าวเซน เป็นไงบ้างเธอยอมมาร่วมวงด้วยไหม อืม ไม่ เอ๊ะ ทำไมล่ะ หรือว่าเธอยังโกรธนาย พวกนายยังไม่คืนดีกันเหรอ เปล่าหรอก ก็แค่
ฉันคงกลับไปร่วมวงกับนายไม่ได้หรอกเซน ฉันมีวงอยู่แล้ว พวกเขาก็จะไปแข่งที่งานนั้นเหมือนกัน
กับวงของเขาน่ะเหรอ
หืม อืม กับเขานั่นแหละ นี่เซน ฉันไม่สามารถละทิ้งวงของเค แล้วมาร่วมวงกับนายได้จริงๆ มันมีปัจจัยหลายอย่างสำหรับการตัดสินใจของฉันในครั้งนี้ นายรู้ไหม หลังจากเหตุการณ์ในตอนนั้น มันทำให้ฉันกลัวการเล่นกีตาร์ ฉันไม่สามารถเล่นมันได้ ทุกครั้งที่ได้เล่น ฉันก็จะนึกถึงเรื่องในตอนนั้น แล้วก็กลัวอยู่เสมอ
ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกเซน ในตอนนี้ฉันก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็เริ่มจะหายกลัวแล้ว ซึ่งคนที่ทำให้ฉันเริ่มหายกลัวกับสิ่งเหล่านี้ และกล้าที่จะกลับมาเล่นกีตาร์อีกครั้ง ก็คือเขา เขาเป็นคนที่คอยช่วย แล้วก็อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด เพราะเขา ฉันถึงผ่านมันมาได้ และเพื่อตอบแทนเขา ฉันก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ ร่วมทำ stage นี้กับเขา ให้มันดีที่สุด เพราะงั้น ฉันเลยทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆเซน นายเข้าใจฉันใช่ไหม
อืม ฉันเข้าใจเธอ แต่ว่าฉันก็ยังไม่สามารถยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างเต็มร้อย
เซน
เพราะงั้นฉันอยากจะขอท้าดวลเบสกับหมอนั่น
หืม
ถ้าเขาทำให้ฉันยอมรับ และพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเหมาะสมที่จะได้เธอไปร่วมวงจริงๆ ฉันก็จะยอมและปล่อยเธอไป เอาสิ พรุ่งนี้เรามาดวลกัน
หืม